สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณในเดือนมกรา1ถึง16 มกราค่ะ เรามาดูว่าความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคนในแต่ละวันนั้นจะไปในทิศทางไหน ไปว่ากันด้วยของความรักด้วย แต่ว่าเน้นหนักไปเรื่องของความรักนะคะ โอเคไหมอ่ะเหลือกี่วันไม่รู้ เหลือ อ่ะมากันที่วันเสาร์แล้วกัน มากันที่วันเสาร์เหลือวันเสาร์ปะ วันเสาร์วันเสาร์วันพุธใช่ไหมสี่ ใช่ เหลือวันเสาร์กับวันพุธโอเค วันนี้จะได้เสร็จตรงนี้นะคะ แล้วเราจะไปทำอย่างอื่นกัน โอเคไหมอ่ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้น กับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปโอเคไหมจ๊ะโดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรดู ได้ทั้งนั้นดูไปเถอะนะจ๊ะเพราะว่าดวงโดยรวมๆมันอาจจะตรงกับคุณบ้าง หรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ เพราะว่าคนที่เกิดวันนี้คงมีเยอะแยะในโลกใบนี้นะจ๊ะมาเสาร์ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณ จะเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกเป็น The Moon เลย The Moon มีความกังวลใจ มีความเครียด ความกังวลใจ มีเรื่องบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณบอกใครไม่ได้ มันเป็นความลับระหว่างใจของคุณ ความรู้สึกที่อธิบายกับคนอื่นก็ค่อนข้างยาก อาจจะมองถึงการงานและการเงิน โอ้ จะได้โบนัสก้อนโตๆเลยนะ จะได้เงินนะได้เงินมาอย่างคะก้อนโตๆเงินเป็นแสนเลย หรือไม่ก็ลองไปหยิบลอตเตอรี่ดูนะจ๊ะ อาจจะมีโชคมีลาภก็ได้ นะจ๊ะ มาเสาร์ อ่ะมองถึงสถานการณ์การงานและการเงินก่อนนะคะไพ่ของ The Moon เนี่ยมองถึงสถานการณ์การงานที่คุณอาจจะมีความกังวลใจหลายๆเรื่องในเรื่องของการทำงานก็ตามนะคะ บางทีก็รอเงินบางคนถ้ามีหนี้มีสินก็ยังเป็นหนี้สินที่คุณยังต้องจัดการ คือก็กังวลใจในหลาย ๆ อย่าง อาจจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของการทำงาน เงินเข้าซ้ายออกขวาอะไรอย่างเงี้ยเงินหมุนเงินหมุนค่ะ ลักษณะของเงินหมุนที่เข้าก็เข้ามันเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายที่รออยู่ มันก็เยอะอารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็รู้จักบริหารจัดการกับเงินกับรายได้ของคุณดีๆ นิดนึง เรื่องงานเหรอเรื่องงานคุณยังต้องสู้อะงานก็ยังต้องเหนื่อยต่อไปนะคะยังต้องเหนื่อยยังต้องสู้ ยังต้องฝ่าฟันแต่คุณมีความเครียดแล้วเบื่อหน่ายในเรื่องของการทำงานโอกาสที่มีมันก็หลุดลอยไปบางทีคนหยิบยื่นโอกาสเข้ามาอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะไม่ได้ให้ความสนใจต่อโอกาสนั้นๆนะจ๊ะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์มีการขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นลงพักคดีความคุณจะได้รับชัยชนะหรือการเซ็นสัญญาลูกค้ากลับ มาเซ็นสัญญาหรือรอสัญญาตรงเนี้ยนานแล้วก็ยังไม่เซ็นสักทีอาจจะมีการลงนามพวกเอกสารก็ลองอ่านเอกสารดีๆแล้วการจะได้ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรก็ตามถ้าคุณจะเซ็นอะไรก็อ่านให้รอบคอบให้ถ้วนทีหน่อยละกันนะคะความจะได้มีความปลอดภัย ไพ่ของ Page of Swords ไพ่ของการตัดสินใจบางอย่างบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องตัดสินใจในบางเรื่องราว ที่มันเกี่ยวกับการเงิน ใช่บางคนอยากขายที่ถ้าบางคนอยากขายที่ก็มีโอกาสขายที่ได้นะคะ หรือว่าได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์ ได้เงินจากการให้เช่าที่ดิน ได้เงินจากมรดกทรัพย์สิน เป็นเงินก้อนโตๆเลย มีโอกาสถ้าคุณรอขายที่อยู่มีโอกาสได้การรอคอยนั้นก็ต้องรอไปอีกนานเลยนะจ๊ะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพการใช้จ่ายเงินก้อนโตๆไปกับสุขภาพอาจจะเป็นสุขภาพเราหรือสุขภาพของคนในบ้านคนในครอบครัวไม่อยากจ่ายไม่อยากควักก็ต้องจ่ายต้องควักออกไปประมาณอย่างนี้ นะจ๊ะเงินแบบ มันมีเข้ามาแต่มันก็ออกไปเหลือเกินจัดสรรดีๆค่ะการจัดสรรเงินการหมุนเงินดีๆก็คงจะรอดปลอดภัยไปได้สักระยะหนึ่ง นะจ๊ะ ในเรื่องของความรักในเรื่องของความรักมีความรักความรู้สึกที่คุณอาจจะเจอความรู้สึกที่มันเศร้าหมองในใจ นะคะอาจจะคึมอึมคึมคลุมเครืออยู่ในใจแล้วมีความเครียดมีความกดดันมีคนมาชอบนะมีเกณฑ์ของการที่มีคนมาชอบแต่คุณไม่อยากจะเลือกใครเลยบอกตรงๆเสาเป็นอารมณ์ของคนที่เข้ามาพอจะเลือกจริงๆสักคนก็เลือกไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเลือกไม่ได้แต่คนพวกนั้นอาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติตามที่คุณต้องการเขาอาจจะไม่ได้ พอแบบ พอเวลาเราแบบ เห็นจีบเราจังเลยพอเวลาจะคมิกด้วยหรือหันไปมองก็ มันก็พัฒนาไปได้ยากอะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณยังไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับใครที่เข้ามาจีบสักเท่าไหร่อารมณ์ก็ไม่ดีเท่าไหร่ด้วยนะคะ มีเดอะมูนกับ3ดาบ3ดาบเป็นไพ่ในใจความกังวลความเจ็บ ถ้าใครบางคนเข้าไปอยู่ในรักซ้อนก็ยังเป็นรักที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นยังต้องลำบากยังต้องลำบากใจยังต้องเครียด ยังต้องอึมครึมในใจมีความรู้สึกจะบอกใครได้ไหมว่าเราแอบรักคนอื่นแอบรักคนที่เขามีเจ้าของหรือเราแอบรักแอบชอบคนคนนี้ก็ยังไม่สมหวังถ้าเป็นคนโสดถ้าไปแอบชอบคนมีเจ้าของหรือไปแอบชอบใครบางคนก็ยังมีโอกาสยังไม่มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ยังอีกไกลเกินฝันนักหนา นะจ๊ะคนที่เข้ามาก็ไม่ค่อยถูกอกถูกใจสักเท่าไหร่นะจากที่มองมันจะมีคนเข้ามาไหมมีสิมีคนเข้ามาหยิบยื่นไมตรีแต่คนที่มาหยิบยื่นอาจจะเป็นคนที่ก็ทักมาหยอดมาแหย่มายังจับต้องไม่ได้สักคนเลยเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจเลยด้วย นะจ๊ะเหมือนตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสเรื่องงานโฟกัสหน้าที่การงานเงินแล้วก็ชีวิตของคุณมากกว่าตรงนั้นอ่ะ มันมีเกณฑ์ของการเดินทางด้วยนะน่าจะมีการเกณฑ์ของการเดินทางด้วยแหละอาจจะเป็นการไป ที่ บางคนอยากจะเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศแล้วติดเรื่องเงินอยู่สมมุติว่าถ้าคุณอยากไปทำงานถึงต่างประเทศน่ะคุณอยากจะไปแต่ว่า มันติดเรื่องเงินถ้ามีเงินก้อนก็อาจจะได้ไปอะไรอย่างนี้ นะจ๊ะอ่ะมาดูซิความรักของคุณจะเป็นยังไงในเดือนนี้คะ ขอเน้นหนักเรื่องความรักนิดนึงความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ในเดือนนี้ รักครอบครัวคุณมีครอบครัวแล้วหรือเปล่าหรือเป็นคนที่รักพี่รักน้องรักพ่อรักแม่เป็นคนรักครอบครัวนะคะในความรักของคุณช่วงนี้นะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องทำให้คุณเสียใจผิดหวังก็ได้ ผิดหวังเสียใจกับคำพูดของคนผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่คนเขาทำกับคุณแต่คุณก็จะไปข้างหน้าค่ะ คุณกำลังเดินบางคนมีเกณฑ์ของการย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดทำงานจากที่หนึ่งหรือไปอยากจะไปอยู่ต่างประเทศเลยก็ได้นะคะอาจจะห่างไกลมีความห่างไกลกับครอบครัวหรือไม่ก็คิดถึงครอบครัวมากๆเลยนะจ๊ะ อารมณ์ประมาณนั้น ความรักของคุณเนี่ยมองไม่เห็นความรักเลยอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ โบ้ไพ่ของครอบครัวบางคนมีครอบครัวแล้วเหรอ บางคนมีครอบครัวแล้วค่ะ ใช่ อ่ะ มองถึงคนที่มีครอบครัวแล้วมีเกณฑ์จะหวั่นไหวกับคนอื่นซึ่งการหวั่นไหวกับคนอื่นนั้นคุณก็รู้ว่าความสัมพันธ์นั้นมันมีแต่ปัญหาและอุปสรรคทางที่ดีคุณควรกลับมารักครอบครัวรักลูกรักเต้าถ้าคุณมีลูกเต้านะคะครอบครัวคืออ้อมกอดที่ดีของคุณพยายามนิ่งให้เป็นเย็นให้ได้กับใจที่มันหวั่นไหวใจของคนทุกคนสามารถหวั่นไหวไปกับคนอื่นได้ มาสามารถหวั่นไหวได้นะคะมันหวั่นไหวได้ทั้งนั้นแหละเพียงแต่เราจะควบคุมใจควบคุมความรู้สึกและการกระทำของเราได้ดีแค่ไหนแค่นั้นเองถ้ายืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องความเป็นจริงความรักที่จับต้องได้บางความรักบางคนนะคะอาจจะไปชอบคนมีครอบครัวก็ได้ อาจจะไปชอบคนมีครอบครัวคนมีเจ้าของถ้าเป็นแบบนั้นใจของคุณก็ไม่ได้เป็นสุขค่ะ รู้สึกถึงความสวิงสวายรู้สึกถึงความไม่ได้ดังใจรู้สึกว่าเราการที่เรามาอยู่ตรงนี้ การที่เรารักใครสักคนที่เขามีครอบครัวแล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตเราเป็นสุข เหมือนคุณก็อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เป็นความสัมพันธ์ลับๆแบบนี้มาเนิ่นนานแล้วก็ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มองจับต้องไม่ได้และมองไม่เห็นความเป็นจริงแล้วเจอความรู้สึกที่การกระทำซ้ำๆเดิมๆอาจจะทะเลาะกันกับคนคนนั้นอาจจะไม่มีเวลาให้กันและกันอาจจะไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการ อะไรที่คุณต้องการความรักดีๆครอบครัวหรือการที่เรามีรักที่ยั่งยืนและถาวรแต่ถ้าคุณไปอยู่ในรักซ้อนไม่มั่นคงและถาวรแน่ๆช่วงนี้อารมณ์ของคุณนะเสาจะแบบ ไม่ค่อยมีความสุข อารมณ์จะดูเวียงเวียงวินวีนพร้อมบวกเหมือนกันนะ อารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนหน้าตาเลยนะจ๊ะ พยายาม ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกหรือพยายามเดินออกไปจากสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะจากที่มองอยู่ในความรักเนี่ยถ้าคุณยังอยู่ตรงที่เดิมยึดติดอยู่กับที่เดิมการยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตจะทำให้ชีวิตคุณไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนาและไปข้างหน้าได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาเอามาเป็นบทเรียนในชีวิตบทเรียน แก่งกล้าเติบโตสอนใจและคุณจะออกจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งออกมาได้ นะจ๊ะอย่าไปเก็บกอดไว้ค่ะบางสิ่งบางอย่างในชีวิตไม่จำเป็นต้องไปกักไว้อะไรที่ไม่ดีในชีวิตตัดทิ้งไปบ้างถ้าเรามัวแต่หวงแหนถ้าเรามัวแต่เก็บความรู้สึกบางทีเราก็รู้สึกว่าการอยู่ตรงนี้เราไม่ได้มีความสุขแต่เราก็เก็บความรู้สึกไว้ไม่พูดไม่บอกได้แต่กดดันกับตัวเองได้แต่มีความไม่สบายใจในตัวเองเพราะไม่รู้จะพูดไปทำไมพูดไปก็อาจจะทะเลาะกันพูดไปก็ทำให้สถานการณ์มันแย่ลงหรืออะไรแบบนี้นะจ๊ะปล่อยบ้างหาเพื่อนหาฝูงไปอยู่ตรงที่ที่คุณควรอยู่อะไรที่อยู่แล้วสบายใจตรงไหนที่คุณอยู่แล้วคุณมีความสุขไปยืนอยู่ตรงนั้นเพราะว่าถ้าคุณเก็บกอดแล้วหวงแหนความรู้สึกบางทีเครียดมากก็ไม่รู้จะระบายกับใครบางทีทุกข์มากก็ไม่รู้จะบอกกับใครเนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่ ในบางคนนะคะลองเปิดใจดูนะมันจะมีคนเข้ามาแต่คนเข้ามาก็ถามว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้หรือยังก็ ต้องมองไปก่อนต้องพัฒนาต้องศึกษาดูไปก่อนนะคะลองเปิดใจคุยกับใครดูถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ถ้าใช่ก็อาจจะบางทีคนเราบอกว่าเนี่ยไม่ใช่สเปคเราหรอกอะไรเงี้ยมันอาจจะเขาอาจจะแบบดีก็ได้ในส่วนลึกในหน้าตาในโปรไฟล์อาจจะไม่ดีแต่จริงๆแล้วอาจจะดีก็ได้ ลองเปิดใจดูโอเคไหม อ่ะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันค่ะ